ก็มาถึงเนื้อหาหลักในหมวดสุดท้ายกันแล้วนะครับ เป็นเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั่นเองครับ เป็นการเข้าไปตรวจสุขภาพเศรษฐกิจ PHILIPPINES กันดูนะครับ ว่ามันมีจุดเสี่ยงตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ ใน เรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจมหภาคนะครับ เราลองไปดูกันได้เลยครับ ความเสี่ยงแรกที่เราจะไปเจาะลึกกันก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อเป็นสิ่งที่ ทำให้ เศรษฐกิจไม่มีเสถียรภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับ PHILIPPINES เนี่ยเงินเฟ้อก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ เพราะว่าผันผวนทีเดียวนะครับในอดีตแม้ว่าในช่วงหลังๆก็จะ ถูกกดเอาไว้ได้ค่อนข้างต่ำนะฮะ ลองไปดูในอดีตที่ผ่านมานะครับ เงินเฟ้อของ PHILIPPINES นี่อยู่ที่ถึงไหนบ้างนะครับ ก็เคยพุ่งขึ้นไปเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังๆก็ลงมาเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็คาดการไว้นะครับว่าในปี สองพันสิบสี่ นี้นะครับ อัตราเงินเฟ้อของ PHILIPPINES นี่ก็จะอยู่ที่ราวๆ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียน ไฟว์ ด้วยนะครับ เพราะว่าอาเซียน ไฟว์ นี่ถูกมีอินโดนีเซียนะฮะ อินโดนีเซียเขาเงินเฟ้อเยอะกว่านะครับ ถ้าในช่วงปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าอัตราเงินเฟ้อคุมไว้ได้ดีทีเดียวนะครับ ต่อมาก็ไปดูเรื่องของเสถียรภาพในภาคธนาคารนะฮะของ PHILIPPINES นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าดีมากทีเดียวนะครับ เพราะว่า สัดส่วนทุนของธนาคารก็สูง แล้วก็ หนี้ เอ็น พี แอล ก็ต่ำนะครับ ลองไปดู ชาร์ตกันนะครับ เส้นสีเขียวนี่คือสัดส่วนเงินทุนนะฮะของระบบธนาคารนะฮะโดยเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าสูงมากนะครับ เอ่อ เอ็น พี แอล ล่ะครับ เอ็น พี แอล ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปในช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ ตอนนี้ เอ็น พี แอล ลดลงมาเหลือ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็เมื่อไปเทียบครับ อัตราส่วนเงินทุนภาคธนาคารนะครับของ PHILIPPINES เนี่ย ก็พอๆกับของไทยเลยนะครับ แล้วก็สูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นมาเลเซียบรูไนสิงคโปร์เหล่านี้นะครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วนี่บางบางประเทศนี่เขาก็สัดส่วนเงินทุนภาคธนาคารเขาไม่ได้สูงนะครับ อย่างในยูโรนี่ก็แค่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าในญี่ปุ่นครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับ PHILIPPINES แล้วเนี่ยภาคธนาคารถือว่า อยู่ใน อยู่ใน shape ที่ดีเลยนะครับ ไม่มีความเสี่ยง ที่น่าเป็นห่วงครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของดุล งบประมาณนะฮะเรื่องของฐานะทางการคลังนะฮะของรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็ฟิลิปปินส์เขาก็ดีอีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะขาดดุลนะครับแต่ว่าการขาดดุลก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันก็ในปี สองพันสิบสาม ล่าสุดนี้ก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ จี ดี พี ครับ เอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นี่สูงหรือต่ำนะฮะก็ไปดูเทียบกับประเทศอื่นได้นะครับ ต่ำนะฮะไม่สูงเลยนะครับเพราะว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะครับลบ หกจุดเก้า นะครับอินเดียนะฮะลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นต้นนะครับ แม้ว่าสหรัฐเองก็ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ เหล่านี้ก็ขาดดุลงบประมาณเยอะกว่า กลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อนบ้านเราทั้งนั้นนะครับ ของไทยเราดีนะฮะลบ ศูนย์จุดหก ท่านเองครับอันนี้ย้ำอีกทีเป็นการคาดการณ์นะฮะของปี สองพันสิบสี่ นะครับโดย ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่ของ PHILIPPINES เนี่ยดูเอดูแล้วก็ก็เทรนด์ก็คือก็คล้ายๆกับที่ ผ่านมาในอดีตนั่นเองนะครับก็ประมาณอยู่เนี่ยฮะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของหนี้สาธารณะด้วยนะครับ หนี้สาธารณะใน PHILIPPINES เองเนี่ยก็แค่ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ จี ดี พี ซึ่งก็ ไม่เยอะเลยนะครับไม่เยอะเลยครับจุดอันตรายของหนี้สาธารณะเนี่ยจะเริ่มอันตรายก็คือเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ของ PHILIPPINES นี่ยังห่างไกลนะครับก็จุดนี้ก็ไม่มีปัญหา เช่นเดียวกันนะครับ ครับเรื่องของเสถียรภาพด้านเงินตราต่างประเทศนะครับ ของ PHILIPPINES นี่ก็ค่อนข้างดีอีกเช่นเดียวกันนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดนี่เกินดุลต่อเนื่องนะครับแล้วก็เงินสำรองระหว่างประเทศก็ยังมีมากกว่าหนี้ต่างประเทศนะครับไปดูดุลบัญชีเดินสะพัดของ PHILIPPINES เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับนะดุลบัญชีเดินสะพัดคืออะไรนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยดุลบัญชีเดินสะพัดก็คือเอาดุลการค้าบวกกับดุลบริการนะครับมันสะท้อน ความสามารถของประเทศนะฮะที่จะได้มาซึ่งเงินตราต่างประเทศ ผ่านการค้าขายนะครับจะค้าขายสินค้าหรือว่าบริการก็ได้นะครับรวมอยู่ในดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับอันนี้ก็แสดงว่า PHILIPPINES ที่เขาก็ ค้าขายแล้วได้กำไรนะครับได้เงินตราต่างประเทศเข้าเข้ามาครับ แล้วมองไปข้างหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ เขาคาดการไว้ว่าดุลบัญชีเดินสะพัดอาจจะเกินดุลลดลงนะครับ ก็ ยังไม่ถึงขั้น ติดลบนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่ทีเดียว อีกส่วนหนึ่งที่เราไปดูกันก็คือเรื่องของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับอันนี้เทียบกับหนี้ต่างประเทศครับนะฮะของ PHILIPPINES เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะหมายความว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเขาเนี่ยมีมากกว่าหนี้ต่างประเทศนะครับ สัดส่วนนี้ของ PHILIPPINES นี่ก็ใกล้เคียงกับของไทยเลยนะครับไทยเราเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงนะครับตรงนี้หมายความว่า worst case ถ้าทุกคนนะที่เป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยนะครับเขาทวงหนี้นะฮะทวงหนี้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยวันนี้เรายังมีเงินตราต่างประเทศเพียงพอที่จะไปจ่ายนะครับ นะฮะเพราะว่า ธนาคารกลางของประเทศก็เก็บเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไว้เพียงพอที่จะชำระหนี้ต่างประเทศได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับใครประเทศไหนที่ไม่มีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงขั้นจะล่มจมนะฮะเพราะว่า ตามปกติแล้วหนี้มันมีเทอมนะฮะมันต้อง แล้วบางทีมันก็ขยายเทอมออกไปได้นะครับ หนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้ระยะยาวด้วยบางทีก็ทยอยชำระคืนนะฮะไม่ใช่ว่าเรียกคืนครั้งเดียวนะครับแต่ว่า ratio นี้เนี่ยมันเป็น ratio ที่ ดูความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเป็นหนี้ระยะสั้นมากๆแล้วก็ผุบผับเลยเนี่ยเจ้าหนี้ไม่ต่ออายุ ยืดหนี้ให้ก็ จะมีปัญหาไหมเนี่ยคำตอบของ PHILIPPINES เนี่ยก็คือว่า ไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็จะเหมือนของไทยด้วยนะครับว่าไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ครับแล้วก็มาดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะฮะของ PHILIPPINES บ้างนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนของ PHILIPPINES เนี่ย เงินเปโซเนี่ย ในห้าปีย้อนหลังเนี่ยนะครับเขาก็ผันผวนอยู่ราวๆสี่สิบนะฮะถึงสี่สิบแปด สี่สิบเก้า เปโซต่อดอลลาร์นะครับ เทรนด์ในระยะระยะหลังก็คล้ายๆกับเงิน ของเพื่อนบ้านอาเซียนทั่วไปก็คือว่าในโดยเฉพาะช่วง สิบแปด เดือนล่าสุดเนี่ยก็อ่อนตัวนะครับอ่อนค่าลงนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ครับเราก็สแกนนะฮะตรวจสุขภาพเศรษฐกิจ PHILIPPINES เบื้องต้นกันไปแล้วครับเราลองมาสรุปกันอีกสักครั้งนะครับก่อนที่จะจบ หมวดสุดท้ายของเรานะครับเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องของเงินเฟ้อครับอาจจะเป็นสิ่งที่ น่ากังวลที่สุดนะครับแม้ว่าปีนี้คาดการณ์เงินเฟ้ออาจจะต่ำนะครับเงินเฟ้อของ PHILIPPINES ปีนี้ถูกคาดไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ก็ไม่ไม่สูงมากนักนะครับเรื่องของระบบธนาคารอันนี้โอเคทีเดียวนะครับสัดส่วนทุนของธนาคารนี่เหลือเฟือครับแล้วก็หนี้หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ เอ็น พี แอล เนี่ยก็ต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ สถานะทางการคลังนะครับของ PHILIPPINES นี่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ขาดดุลงบประมาณก็ไม่มากนะครับแล้วก็หนี้สาธารณะก็ค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็เรื่องของเงินตราต่างประเทศ PHILIPPINES นี่ตรงกันข้ามกับอินโดนะครับอินโดนี่เขาจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะฮะแต่ PHILIPPINES เกินดุลนะครับแล้วก็เงินทุนสำรองระหว่างประเทศก็เพียงพอต่อหนี้ต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าเป็นห่วงอีกเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนนะฮะค่าเงินนะของค่าเงินเปโซของ PHILIPPINES นี่ก็ก็ผันผวนแบบปกตินะฮะผันผวน พอสมควรแค่ก็ก็พอๆกับเงินเพื่อนบ้านในอาเซียนทั่วไปนะครับแล้วก็แนวโน้มช่วง สิบสอง เดือนหลังก็อ่อนค่าลงเนื่องจากว่าดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับ อันนี้เราก็อ่อนค่าทั้งทางภูมิภาคเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูรวมๆแล้วเนี่ย เรื่องของเสถียรภาพนะฮะทางเศรษฐกิจของ PHILIPPINES เนี่ย ก็ดูดีมากทีเดียวนะครับดูดีมากครับ